แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อพูนสุขมูลเอกค่ะ ปัจจุบันก็รับราชการครูค่ะ
ก่อนจะมาเข้าสู่ PR9 เนี่ยทำอะไรมาก่อนบ้าง
เป็นคุณครูค่ะ รับราชการครูมาทั้งหมดถึงเวลานี้ก็ 21 ปีแล้วค่ะ รู้จักธุรกิจอื่นๆมาก่อน รู้สึกว่าเครือข่ายเนี่ยมันจะเป็นช่องทางที่ทำให้เราได้เงินเยอะนะคะ แต่ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างด้วยหลายๆปัจจัยนะคะ ต่อมาก็ได้มารู้จักกับธุรกิจ PR9 นะคะ
ชอบอะไรที่ PR9 ครับ
เข้ามาปุ๊บเลยนะคะ ความชอบที่เห็นเลยก็คือชอบผู้บริหารค่ะ เป็นกันเอง แล้วก็ชอบที่ท่านทำให้คนตัวเล็กๆ มีตัวตนขึ้นมาทุกๆ คนเลย ชอบที่เป็นด้านเกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ได้เห็นผลประโยชน์ของกำไรของตัวเองมากเกินไป ใส่ใจผู้บริโภคมากๆ
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างหลังจากมาสู่ PR9 ครับ
จากชีวิตที่มืดแปดด้าน จะทำยังไงถึงจะปลดหนี้ได้ พอได้เข้าสู่ธุรกิจ PR9 นะคะ มันไม่ใช่เวลานานด้วยซ้ำอ่ะไม่ถึง 5 ปีน่ะสามารถที่จะปลดหนี้สินที่มันเยอะเนาะเงินเดือนติดลบเนี่ยปิดหนี้ปิดสินได้ ได้บ้านมาเป็นของเรา ได้เงินเดือนที่ขึ้นมาเต็มๆ อยากได้อะไรก็ได้ มันเป็นสไตล์ของผู้หญิงนะคะ อยากช้อปปิ้งอะไรก็ได้ อยากซื้ออะไรก็ได้ เหมือนที่เราไม่เคยทำไม่เคยมีมาก่อน อันนี้คือแบบมันอลังการงานสร้างมาก มันสุดยอดมากๆค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนที่ยังไม่เคยรู้จัก PR9 เลยครับ
เข้ามาเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะการศึกษาระดับไหนสูงหรือต่ำมันไม่ได้สำคัญเลย มันอยู่ที่ mindset และมุมมอง มันอยู่ที่ความอยากความทะเยอทะยานที่อยากจะเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณอยากจะปลดหนี้ปลดสิน อยากเปลี่ยนแปลง PR9 เป็นบริษัทที่ดีที่สุด เท่าที่หนูเคยพบเคยเห็นมา มาเปิดมุมมองที่นี่ไม่ได้สูญเสียอะไรเลย มันมีแต่ได้กับได้นะคะ ลงทุนไปแป๊บเดียวเหมือนกับวางเงินไว้แล้วก็ได้เงินนั้นคืนมา แล้วจากนั้นเป็นกำไรกำไรกำไรทั้งกำไรด้านเงิน ด้านการท่องเที่ยว ด้านสุขภาพ ง่ายได้แล้วก็ได้สุดยอดมากๆค่ะ อยากให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสค่ะ
รับรายได้จาก PR9 ไปเท่าไหร่แล้วครับ
มากกว่า 20 ล้านค่ะ การันตีว่าที่นี่ได้จริงแล้วก็ได้เร็วไม่ต้องรอจนเกษียณนะคะ
เข้าใจว่าธุรกิจ PR9 เนี่ยเราสามารถส่งมอบเป็นมรดกได้ด้วยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็คือสุดยอดมากๆเลยค่ะ เป็นมรดกตามกฎหมาย ตัวดิฉันเองมีลูกสาวคนเดียว เขาสามารถมีชีวิตที่คือไม่ต้องเป็นเริ่มต้นจากศูนย์นะคะ เบิ้ลเบิ้ลขึ้นมาแบบที่เขาจะได้ทรัพย์สินที่ทวีคูณเป็น passive แบบตลอดชีวิตเลยค่ะ